สวัสดีครับผม ศุภสิน คลีนิคเกษตรนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดู เลื่อย สามพันแปดร้อย นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าสตาร์ทไม่ติดนะ แต่เท่าที่ดูนี่ ลูกค้าน่าจะใส่สายน้ำมันผิดนะครับ ผิดยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้าใส่ผิดยังไงนะครับ เดี๋ยวออกกัน จะดูชัดๆ นี่นะครับ ตรงที่มันผิดผิดตรงนี้นะ นี่นะครับนี่ แค่ให้ดู ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้เสียงสด บางทีอาจพูดตะกุกตะกักหน่อยนะครับ นี่นะครับ สายที่มันผิดนะ อย่างสายเนี้ย สายที่ลงถังตัวนี้นะครับอย่างสายนี้ มันจะเป็นสายที่ลงถังน้ำมันนะครับ พอดีแกะดูปุ๊บก็เลยนึกได้พอดีต้องอัดคลิป ไปให้ดูนะ เมื่อกี้สายนี้มันเสียบอยู่เดือยนี้นะครับ จริงๆเดือยตัวเนี้ยเดือยยาว มันเป็นเดือยที่น้ำมันมัน มันต้องออกนะ ดูว่ามันใช้ได้ โอเคดูดดูดอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้ ตัวเดือยยาวนี่มันต้องไหลลงกลับไปถังนะครับ ส่วนสายตัวนี้ที่มาจากคาบูเนี่ยมันต้องเข้าสาย อันเดือยสั้นนี่นะ มันจะได้ดูดดูดน้ำมัน นะครับ ดูดน้ำมันเพื่อเพื่อที่จะได้วนจากถังเข้ามาแล้วก็ลงไปที่ ออกเดือยยาวแล้วก็ลงเข้าไปในถังนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างให้ดู จริงๆไอ้วิธีเปลี่ยนสายก็เคยอัดไว้นานนะครับ แต่พอดีไม่ได้เอาลงสักทีจนลืม จนลืมไปเลยว่าอยู่คลิปไหนไม่รู้ วันนี้ก็เลยถือโอกาส มา อัดคลิปให้ดูแล้วกันนะ เนี่ยนะครับ อันนี้คือเป็นสายสายลงถังนะครับ นี่ ต้องใส่กระเดือยยาวนี่ ปึ๊บแหมนะ ส่วนสายนี้ก็เข้าคาบู ลงถังไป แล้วก็จะมีอีกสายหนึ่ง อย่างสายเนี้ยเข้าเดือยสั้นนะครับ ไม่งงนะครับ นี่นะใส่เดือยสั้น นี่มาจากคาบู อันนี้คืออันนี้ลงถังนะครับ ปึ๊บ นี่นะ ปึ๊บ เนี่ย นี่คือลงไปแล้วนะ ไม่ยากนะครับไม่ซับซ้อน บางทีถ้าใส่สายผิดอย่างเงี้ยนะครับ เราใส่สายผิดปุ๊บพอสายนี้ กลับเข้าไปที่คาบูบางครั้งกดน้ำมันมันจะดันเข้าที่คาบู ทำให้น้ำมันท่วมได้นะครับ ดันเข้าไปมันก็จะออกแล้วมันก็จะไหลเข้าไปที่ ที่ห้องเผาไหม้นะ นะครับมันจะไหลเข้าไปนะ กลายเป็นน้ำมันท่วมไปเลยนะครับ โอเค เราจะลองประกอบแล้วลองสตาร์ทดูนะครับ แต่นี้เดี๋ยวต้องได้เปลี่ยนประเกนเกนขาด โอเค ล้างคาบูมาแล้วนะครับ เรามา ช่วงนี้ได้อัดเสียงสดได้พูดไปด้วยก็ เพราะว่าลูกค้าติดโควิดกันเยอะนะครับปิดหมู่บ้าน ก็เลยได้พอมีเวลาบ้าง งานก็เลยเงียบๆหน่อยช่วงนี้ สายตัวนี้เข้ากับ ตัวสั้นนะครับ ใส่สวิตช์จะพัง โอเค เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ
เจอกันใหม่คลิปถัดไป ส่วนคลิปหน้านั้นจะมีอะไรนั้นก็ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้
นะครับ
ทำคลิปใหม่ๆออกมา ส่วนคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ